โอเคนะคะ วันนี้นะคะเราก็จะมาท้าต่อนะคะจากคลิปที่แล้วนะคะ ที่เรา บอกไปนะคะว่าจะท้าใครนะ ก็เดี๋ยว จะมาบอกแล้วนะคะ จะเป็น เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะคะ ข้อที่หนึ่งที่ถามว่าสกุชี่ชิ้นไหนนะคะที่ซื้อจากเชียงใหม่ก็คือ ไม้เนี่ยแบบ ไม้น่าจะทำแล้วมั้ง ไม่รู้นะคะ เดี๋ยวเราจะเป็นคนท้านะแล้วก็บอกข้อที่หนึ่งเนี่ยที่ถามว่าสกุชี่ชิ้นไหนซื้อจากเชียงใหม่ถ้าใครไม่มีซื้อจากเชียงใหม่ก็ บอกว่า ก็บอกแท้ก็บอกว่าจากกรุงเทพอะไรอย่างนี้ก็ได้นะคะเพราะกรุงเทพที่สกุชี่เยอะเนาะโอเคก็ ขอท้าต่อเป็น ในช anel พี่แอนวรัญญานะคะแล้วก็ พี่พันธุ์เดี๋ยวจะไปเม้นใต้คลิป ไปคอมเมนต์นะคะแล้วก็บอกเขา โอเคก็จะเป็น พี่พันธุ์พี่แอน เออพี่ออนด้วยนะ สาม แป๊บหนึ่ง มาให้ถามไม่เกินสิบคนอะ ก็คนในกลุ่มแคนบีทุกๆคนนะคะ แล้วก็ ใครอีกอะ แล้วก็ขอท้าเป็น ใครดีอ่ะแบบ แป๊บ คือนึกไม่ออกอะ ก็ขอท้าแค่นี้แหละค่ะวันนี้ไปแล้วค่ะบ๊ายบาย